รู้รักภาษาไทย
ตอน อยู่โยง
สวัสดีครับพี่พศ
สวัสดีค่ะพี่พศ
สวัสดีจ้า เป็นยังไงบ้าง ไปเที่ยวสวนสนุกมาสนุกไหมจ๊ะ
สนุกมากเลยค่ะ เสียดายที่พี่พศไม่ได้ไปด้วยกัน
นั่นสิครับ แล้ววันนี้พี่พศไม่ได้ออกไปไหนหรือครับ
ไปไม่ได้หรอกจ้า วันนี้พี่อยู่โยงคนเดียว เพราะไม่มีใครอยู่บ้านเลยนี่จ้า
เป็นอย่างไรหรือคะ อยู่โยงเนี่ย
อยู่โยงหมายถึงอยู่เฝ้าสถานที่แต่ผู้เดียว
แล้วโยงนี่คืออะไรครับพี่พศ
โยงก็คือหลักโยง หมายถึงหลักที่มีเชือกหรือผ้าเกี่ยวไว้
อ๋อ เหมือนหลักโยงเรือใช่ไหมครับ
ใช่จ้า และในการละเล่นของเด็กก็มีหลักโยงนะ แต่เป็นตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องมีเชือกผูกหรือผ้าเกี่ยว ผู้ที่อยู่ที่หลักโยงต้องอยู่กับที่ตรงนั้น ออกนอกบริเวณไม่ได้ เรียกกันว่าอยู่โยง เราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ
เราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ